ยนตร์แฟนใหม่คุณมิกทองภู คนต่อไปนี่โอ้สาวน้อยคนนี้ตอนนี้มีเพลงชื่อหัวใจวายคนใกล้ตาย
ต่อไป โอ้โหแค่ฟังเพลงแล้วแบบ
ชื่อเพลงโอ้โหฟังแล้วต้องไปฟังของจริง
ต้องไปฟังต้องไปฟัง
นี่น้องพะแพงสุภรดาค่ะ นะ
ปิดท้าย
คนต่อไปเอาแบบแนวขำๆน่ารักบ้างโอ้โหตอน
เขาขำเหมือนนี่แนวชีวิตเลยนะ
ชีวิตเลยเหรอโอ้แต่เล่นละครหลายเรื่องเลยตอนนี้คุณบอลเชิญยิ้มค่ะ เล่นละครก็น่ารัก
ง่ายๆอีกแล้ว
ง่ายอีกแล้วแต่ดูท่าทางง่ายเนาะ
ง่ายๆเลย ก็มีเส้นสตาร์ทอยู่สองฝั่ง
แล้วยังไงคะ
นะจับคู่เสร็จแล้วก็มีตัวแถมอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นทีมหนึ่งก็จะมี3คนครับ3คนก็จะเป็น1ทีม
ค่ะ
3ชาติที่เหลือก็จะมาเป็นคู่แข่งอยู่ฝั่งข้างโน้นนะฮะก็ว่ากันไป
แข่งยังไง
วิธีการแข่งก็ส่งตัวแทนลงมา
แข่งยังไงวิธี ฮะ
เราต้องการ5ครั้ง
เอา5 ครั้ง
ครั้งที่1คือคุณต้องเล่นครบหมด3คนถูกไหมก็ส่งตัวแทนมา3ชาติก็ส่งตัวแทนมาจากเส้นสตาร์ทมาปั๊บก็ผ่านเส้น สะพานแดง
สะพานแดงอยู่บางซื่อป่ะ
ไม่ใช่สะพานขาวสะพานเหลืองแล้วเราก็กลิ้งมาห้ามเดินห้ามวิ่งให้กลิ้งหรือคลานก็ได้
เอ้า ไม่ให้เดินไม่ให้วิ่งให้กลิ้งหรือคลาน
แล้วก็มาที่นี่ให้ถึง เส้นตรงกลาง
มาทำไม
เร็วที่สุดเพราะมีถาดอยู่1ถาด นะจับได้ปั๊บอีกฝั่งหนึ่งก็จะจับไม่ได้
ครับ
เราได้ปั๊บเราก็ตีซะตีเบาๆตีตรงไหนก็ได้พอตีแปะ
ตีอะไร ถือว่าเป็น
ตีแตะได้ก็ถือว่าได้1คะแนน อย่างนี้เห็นไหมมาแยกกันละใครที่หยิบได้ก่อนก็เป็นฝ่ายตี
แนน
พอได้ก่อนแล้วมีวิธีตีป่ะ
มี
ยังไงรองเท้าใคร
ต้องตี ต้องบอกก่อนถ้าตีอย่าง
ตีเบาๆตีแรงๆได้หมด
ถ้าอย่างนี้เจ็บ
โอ้เจ็บ
อย่างนี้เราอย่าทำ
ก็อย่างนี้เจ็บเขาบอกว่าดัง
ไหนลองสิ
ฮะ
อยากเล่นตลกอ่ะ
มันมีเสียง
ไม่เจ็บเลย โอ้
อันนี้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
เดี๋ยว
อย่างนี้อย่าง
เลยลืมเลยคุณปัญญาว่าอะไร
จะ ตีแรงตีเบาก็แล้วแต่คนที่ถือถาดแต่ที่บอกว่าห้ามเดินห้ามวิ่งให้กลิ้งมาเนี่ยรู้หรือไม่เราไม่ได้เปิดตานะ
อันนี้ไม่ว่า คอนเซ็ปต์นี้ดี ห้ามเดินห้ามวิ่งให้กลิ้งมา
เราปิดตาด้วย
อุ้ยเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้อง
คลำเอาเองแหละ
ไฟคว้าหาถาดเอาเอง
ครับผม
เพราะการเลือกคู่
พี่ครับ
มีผล
มีผล 1 2 3เลือกเลยครับไปเลยเอาละ
เร็วเร็วเร็วไม่ให้รอแล้ว
โอ้โห เดี๋ยว งง ไอ้ มาให้เลือก
ตกลงเลือกยัง
พะแพง
พะแพงพะแพงไป
คู่พ่อไหม
เพื่อนลูกชายครับ เพื่อนน้องเดียววงซิก
โอ้
โอ้
โอ้โหตายแล้วนี่หนุ่มๆไปแตะปั๊บเนี่ยเอามาแนบแก้มเลยนะ
แหมหนุ่มๆนี่เลือกทุกที่ตลอด
แหม เอาตกลง
ผมเหลือใช่ไหมเนี่ย
คุณวามเหลือ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ต้องการ5 ครั้งนะฮะ5 ครั้งตีได้สำเร็จมากกว่ากัน1ถ้าตีก่อนก็เป็นคะแนนถ้าตีไม่ได้ก็อดใครคะแนนมากกว่าชนะเวลาไม่ต้องจับว่ากันทีละครั้งเลย
ของหนูน่าจะเป็นบิ๊กเนี่ยค่ะคนแรกที่เล่นค่ะคู่หนูเลยค่ะ
ครับอ้าวมาวิกตุ๊กกี้
ค่ะ
คุณหม่ำทีมเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณเท่งคุณโหน่งเอามาอยู่ฝั่งนี้ครับ
วายดูพูด
นี่
ไปสองคนด้วย
มาเลยครับ
วิ่งดิเท่งวิ่งทำงานน่ะ
2 เจอ 3ก่อนนะฮะงั้นที่เหลือเราเป็นกองเชียร์อยู่
ครับผม
เจอถาดแล้วเปิดตาได้นะครับกติกาปิดตาเสร็จปั๊บไปสามท่าปิดตาเป็นไงครับส่งตัวแทนเป็นโหน่งนะฮะห้ามเดินห้ามวิ่งก่อนจะกลิ้งหรือคานไปเจ้าหน้าที่หมุนครับ
พี่
3 4 5
อ้าวหันหน้ามาให้ด้วยหันหน้ามาด้วยพร้อม
อ้าว
ไปครับ
ไปเลย
เอานะครับ เร็ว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 ใครเจอถาดก่อนเร็วเร็วเร็วเข้าเร็ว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 ไปเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโดนใครถึงถาดก่อนใครถึงถาดก่อนได้ก่อน ถึงถาดก่อนได้ก่อนนะครับ
ไป
ถึงถาดก่อนได้ก่อนเร็วไปเร็ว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 เร็วถึงถาดก่อนได้ก่อน ถึงถาดก่อนได้ก่อนถึงถาดก่อนได้ก่อน
แล้ว ยังไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลย โอ้
โอ้
ย
โอ้มีลูกตัก
ไม่รู้ รออะไรอยู่ รออะไรอยู่ก็ไม่รู้บอกใครถึงก่อนได้ก่อนครั้งที่หนึ่งไม่ได้นะครับครั้งที่สองใครครับตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้ค่ะ
ตุ๊กกี้เป็นแท่งนะฮะ
คู่กันคู่กัน
ปิดตาเจ้าหน้าที่หมุน5 รอบครับ1 2 3 4 5เอาละครับพร้อม
ห้ามเดิน
ไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วอย่าช้า
โอ้ย เขา
โอ้โห
ตีตั้งนานแล้วโอ้ย
ตกลงที่สอง
อ่ะตุ๊กกี้ได้ไปค่ะ
ได้นะ ได้มาหนึ่งครั้งแล้วนะ
แล้ว
ครั้งที่สามใน5 ครั้ง
คานก็ได้กิ้งก็ได้
ได้หมดครับอย่าวิ่งอย่าเดินเท่านั้นเองหมุน5 รอบครับเจ้าหน้าที่มาหมุนครับหมุน 2
1 2
3
4
4 5เอาละครับไปให้ถึงถาดเลยนะพร้อม
5 พร้อม
ไป
เร็ว
ขวาขวาลงขวาไม่ทันแล้ว
อะไร
เอานะ3 ครั้งพลาดไปครั้งเดียวนะได้มา2 ครั้งครั้งที่4ตัวแทนเลือกมา1 คนใครก็ได้ครับ ปรึกษาตัวเองบิ๊กแก้ตัวนะฮะปิดตา
แค่ตัว อันนี้รู้แล้วเมื่อกี้รู้แล้ว
คุณเลือกตัวแทน1 คนใครก็ได้ครับโอเค
ให้บิ๊กแก้ตัว
เอาละเอาละปิดตาแล้วนะฮะเจ้าหน้าที่หมุนครับ5 รอบ
พี่บอกทิศผมด้วยนะ
3 4 5เอาตั้งหลักดีๆนะครับพร้อมมาได้แล้วนะครับพร้อมไปเร็ว
ปันทอง้
โอ ยบิ๊กยังไม่ได้นะฮะเอ้าครั้งที่5 ใครครับ
อ่ะ
หม่ำนะฮะทีมนี้ได้ไปแล้ว2ว่าจะเป็น3หรือจะหยุดอยู่แค่2นี่สุดท้ายแล้วนะหม่ำนะปิดตานะครับนั่งปิดตานะครับอ้าวเจ้าหน้าที่หมุน5 รอบนะครับ เอาละครับหมุนนะครับ1 2 3 4รอจังหวะนะครับพร้อมไปเอาละครับเร็ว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  โอ้ สรุปทีมคุณบิ๊กนะครับ
อ่ะได้ไป2 ครั้งค่ะ
2 ครั้งนะครับเอาละ
2 ใน 5 เสี่ยงไปนิดหนึ่ง2
2 ใน
ใน 5
5 ที่เหลือเนี่ยถ้ามากกว่า2ชนะถ้าเป็น 2 หมดก็ได้คะแนนหมดนะฮะ
เออชนะเลย
เป็นถาดเป็นถาด
เอาละมา จับคู่ใหม่คู่ที่2ใครครับ
บอลเรามา
อ่ะ
โอเคอ้าวมา
ลุยเลยไหม ลุยเลย
มาขอเลยครับต๊กกี้กับโหน่งจะเป็นผู้แข่งครับเอาละครับปิดตาบอลเริ่มก่อนเลยนะครับเอาเจ้าหน้าที่หมุน5 รอบครับหมุนครับ1 2 3 4 5เอาละตั้งหลักไว้ก่อนนะครับพร้อมไปลุยแล้วครับ
ไป
เร็ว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  ไป
อ่ะคุณบอลรอบนี้ไม่ได้ค่ะ
โอ้ย ครั้งที่ 1ไม่ได้นะฮะต้องการ5 ครั้ง
ยาวโห
ครั้งที่1ไม่ได้เอาครับตรงมาเอ๊ยยังไงเนี่ยคู่นี้
เร็วจริงๆสมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี
เอาละแก้แค้นปิดตาเรียบร้อยหมุน5 รอบนะครับหมุนครับ1 2 3 4 5รอจังหวะนะครับพร้อมไป
ไปเร็ว
ครั้งที่สาม ครั้งที่สามเป็นเท่งนะครับปิดตาแล้วเรียบร้อยหมุน5 รอบนะครับเจ้าหน้าที่มาหมุน1 2 3 4
ตรงๆเลยนะ
5เอาละครับเรียบร้อยนะครับพร้อมไป มาส่งใครครับตอนนี้อันนี้เลือกได้แล้วเพราะว่าครบแล้วตกลงบอลนะฮะครับผมเอาเจอใครครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ลงมาค่ะลงมา
เอาละเจอโหน่งครับ ปิดตาเรียบร้อย เอาละเจ้าหน้าที่หมุนครับมา นับ1 2 3 4 5เอาเรียบร้อยนะครับพร้อมไปหมุนนะครับ อีกนิดเดียวนิดเดียวอีกนิดเดียว ขวาไว้ขวาไว้อีกนิดเดียวยังไม่ได้ ยังไม่ได้สักครั้งนะเอาให้มันสะใจสักครั้งนะ
โอ้โหพวกคุณที่ผ่านมายังไม่สะใจอีกเหรอ
พร้อมหมุนเลยครับหมุนเลยครับหมุนเลยหมุนหมุนหมุนนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ไปลุยแล้วครับ
ไปเกินแล้ว โดนขอบ
ขอบอ่ะ ขอบคุณแต่ยังไงทีมคุณบอล5 ครั้งแล้วก็ยังไม่มีผลถึงแม้ว่าได้ครั้งนี้ก็ยังแพ้ทีมของคุณบิ๊กอยู่นะฮะ
ต้องเกิน2
ได้มา1 คะแนนไม่ได้